สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผมในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ย ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมาย ซึ่งในหัวข้อเป้าหมายนี้นะครับผมมันเป็นส่วนหนึ่ง ในบทเรียนที่ผมได้สอนน้องๆในคอร์สทักษะชีวิต ซึ่งผมอยากจะมาแชร์มุมมองบางอย่าง ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นนะครับผม พอเราพูดถึงเป้าหมายเนี่ยมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ข้างหน้าที่เราจะต้องไปให้ถึง หรือว่าเราจะต้องสนับสนุนลูกเรายังไง เพื่อให้ไปถึงที่หมายตรงนั้นให้ได้ และเป้าหมายนี้นะครับผมอยากจะพูดออกมาเป็น 3 ประเด็นครับผมซึ่งมันอาจจะแบ่งออกมาเป็น 3 คลิป เพราะว่ามันต้องการคำอธิบาย แล้วก็ความเข้าใจบางอย่าง เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเห็นภาพในสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผม คือผมจะบอกแบบนี้ว่าในประเด็นแรกเนี่ย มันเป็นความฝันหรือว่าเป้าหมายเนี่ยที่มันไม่ตรงหรือว่ามันขัดกับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอง ซึ่งผมไม่ได้อยากจะมาบอกว่าต้องเชื่อลูกของคุณ ต้องให้เขาไปทำหรือว่าต้องบอกกับลูกให้เขามาเชื่อคุณ เพราะว่าคุณมองได้ไกลกว่า คุณมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า หรือว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรามองขาดกว่า ผมจะไม่ได้มาตัดสินแบบนี้ แต่ผมจะมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีความเข้าใจบางอย่างครับผม แล้วลองกลับไปตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองอีกทีหนึ่งว่าคุณยังจะยืนยันแบบเดิม หรือว่าคุณคิดว่าอยากจะลองแนวทางบางอย่างที่ผมเอามานำเสนอให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม แล้วก็ในประเด็นที่2เนี่ยในประเด็นต่อมา ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลูกเนี่ยไม่ต้องการอะไรเลย ไม่มีเป้าหมายเลย บอกอะไรเนี่ยถามอะไรก็ไม่รู้ครับผม ก็จะมาแนะแนวคุณพ่อคุณแม่ว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง มีแนวทางยังไงที่จะสนับสนุน หรือว่าพอจะช่วย ดึงเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่ออกไปตามหานะครับผมแต่ดึงเป้าหมายในชีวิตของเขาเนี่ยออกมาให้ได้ และประเด็นสุดท้ายครับผมเป็นประเด็นที่หัวใจสำคัญของการที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมันสำเร็จผลหรือว่าประสบความสำเร็จนั่นเอง มันคืออะไรกันแน่นะครับผมเรามาเริ่มด้วยอย่างแรกก่อนครับผม เมื่อเป้าหมายหรือว่าความฝันของเด็กๆเนี่ยมันไม่ตรงกับเราครับผมเราจะ ทำยังไงหรือว่าเราควรจะมองยังไงครับผมเพื่อให้เราเข้าใจเขาได้ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างแบบนี้ครับผมว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ยุคนี้อย่างเดียวนะครับผมที่เด็กเนี่ยเขามีสิ่งที่เขาต้องการ หรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอยากจะไปทำในอนาคตที่มันขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ ผมคิดว่ามันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผม แต่ในยุคนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้าง extreme หน่อยตรงที่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะไปทำเนี่ยคือมันใหม่สำหรับโลกใบนี้ของเรา ยกตัวอย่างเช่นเขาอยากจะเหมือนแบบ ไปเป็นยูทูบเบอร์เป็นสตรีมเมอร์อยากจะสร้าง channel หรือว่าช่องของตัวเองเป็นเกมเมอร์อะไรแบบนี้ครับผมหรือไม่ก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยก็เช่นอยากจะเป็นนักเต้นเพราะว่าตอนนี้เป็นติ่งเกาหลีเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอาชีพเหล่านี้มันใหม่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงหรือเปล่าจริงไหมครับผมมันจะสามารถเลี้ยงดูเขาได้หรือเปล่ามันจะสามารถทำให้เขามีกินไหมในอนาคต มันเป็นความสงสัยหรือเป็นความกังวลอย่างหนึ่งที่ เราเนี่ยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีได้ไม่แปลกครับผมแต่ผมจะบอกแบบนี้ว่าการที่คุณพ่อคุณแม่จะ เลือกหรือปล่อยให้ลูกไปทำในตามความฝันหรือเป้าหมายของเขาเนี่ยหรือว่าจะให้เขาทำตามของเรานะผม ก่อนอื่นเลยครับผมอยากให้คุณแม่ลองสำรวจ ใช้ความคิดของเราเนี่ยลองสำรวจดูว่า ลูกของเราเนี่ยเป็นคนยังไงครับผมที่ผ่านมานะครับผมไม่ว่าตอนนี้เขาจะกำลังเข้าสู่วัยรุ่น 11 12 หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น 14 15 ก็ตามนะครับผมที่ผ่านมาที่พวกคุณสังเกตเนี่ยคุณเห็นเขาเป็นเด็กแบบประมาณไหนครับผม